หลวงปู่มั่น ภูริทตฺโต พูดถึงพระแก้วมรกตว่า พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ว่างจากพระอริยบุคคล พระอริยบุคคลมีอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ชิบหายด้วยภัยแห่งสงคราม สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตรัชกาลที่ 1ได้อัญเชิญมาจากนครเวียงจันทน์ เมื่อปีพ.ศ. 2322 สมัยนั้นเป็นสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี นำมาประดิษฐานอยู่ภายในวิหารน้อยวัดอรุณ พอสิ้นสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรี รัชกาลที่ 1ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ แล้วสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ภายในพระอุโบสถ เมื่อวันจันทร์เดือน 4 แรม 5 ค่ำปีมะโรง ตรงกับพ.ศ. 2327 สำหรับพระแก้วมรกตสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 500 โดยพระนาคเสนเถระ วัดอโศการาม ในประเทศอินเดีย เป็นพระพุทธรูปก่อนสมัยเชียงแสน ปางสมาธิมีขนาดหน้าตักกว้าง 48.3 เซน มีความสูง 66 เซน ภายในพระแก้วมรกตบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับวัดพระแก้วสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2325 วัดนี้ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เพราะภายในวัดมีแต่เขตพุทธาวาส ไม่มีเขตสังฆาวาส